ค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมมนุษย์ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูในช่องแปมเปอร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแปมเนี่ยก็จะมารีวิวผลงานบวกกับการรีวิวการสอบสัมภาษณ์นะคะ ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ในรอบ Portfolio นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ นี่นะคะก็คือหน้าตาของ Portfolio ของแปมเองค่ะ ซึ่ง มาเริ่มกันที่หน้าปกก่อน หน้าปกเนี่ย แนะนำนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ตราโรงเรียนของเราไปด้วย คณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเราเรียนอยู่โรงเรียนอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ชื่อแน่นอนมีชื่อเอาภาษาอังกฤษเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่า เราเนี่ย <laughs> เราอยากใส่เข้าไปไงให้ดูแบบอินเตอร์นิดนึง แล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียนไปด้วย ชื่อโครงการเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่ว่า แน่นอน <laughs> เราก็อยากใส่เข้าไปอีกนะคะ เพื่อเพิ่มความชัดเจนให้ Portfolio ของเราว่าเราอยากจะยื่นโครงการไหน แล้วก็ส่วนตรามหาวิทยาลัยเนี่ยกับ คณะแล้วก็สาขาที่เราจะเข้าเนี่ย อันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย โอเค หน้าปกก็ ส่วนในการออกแบบเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยนะว่า ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไง ออกแบบให้มัน เข้ากับตัวตนของเราอะให้มันสื่อให้กรรมการเห็นว่าเราเป็นคนแบบประเภทยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ออกแบบไปตามนั้นเนาะ แล้วก็ต่อมาก็คำนำก็เขียนตามที่ ตัวเองอะสรุปออกมาได้เลย แบบแฟ้มผลงานชิ้นนี้ Portfolio ฉบับนี้จะทำขึ้นเพื่อตืดๆใช้เพื่อการเข้าศึกษาต่ออะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อมาก็คือในส่วนของคอนเทนต์เนื้อหาหรือว่าสารบัญนั่นแหละ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าพี่อยากใส่ไงให้มันแบบ เรียงแบบ เป็นหมวดเป็นหมู่ว่าลำดับที่1นะมันคือโปรไฟล์ลำดับที่2การศึกษาประวัติการศึกษาอะไรเงี้ย โอเค ต่อมาก็โปรไฟล์ก็ข้ามมันไปนะคะ <laughs> ก็ใส่พวกแบบ ความสามารถของเราจุดแข็งจุดอ่อนอะไรเงี้ยใส่ไปให้หมดเลยนะ เพื่อที่จะสื่อให้กรรมการเขารู้ว่า เราเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนอกเหนือจาก การคิดคำนวณที่จะมาเข้าในคณะวิศวะแล้วเนี่ย ต่อมาประวัติการศึกษาก็ ใส่ไปนะตามที่เราเรียนมาจะไม่จำเป็นต้องใส่ตั้งแต่อนุบาลนะควรที่จะใส่ตั้งแต่ประถมเอางี้ดีกว่า แล้วก็ทัศนคติในด้านวิศวกรรมก็ควรจะใส่นะคะ ว่าทำไมเราถึงอยากเรียนวิศวะมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรอะไรแบบเนี้ย ใส่ไปโอเคมาถึงไฮไลท์ของเรานะคะก็คือ กิจกรรม หรือ activity นั่นเองนะคะ ก็คืออย่างของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นด้านๆเลย อันเนี้ยเอาด้านผลงานทางวิชาการขึ้นก่อนเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นน้ำหนักเป็นส่วนสำคัญในการเข้าต่อในคณะนี้เลยแหละ ก็แนะนำนะคะ เราขอแนะนำให้ ทำพวกโครงงานที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือถ้าให้ดีไปหน่อยก็เป็นโครงงานที่เกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมเลยก็ได้ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะช่วยเรียกคะแนนได้จากกรรมการได้เยอะ ส่วนอันนี้นะคะของเราก็ เป็นโครงงานของนักเรียนห้องเรียนวิทย์พิเศษ ก็ได้ทำโครงงานตืดๆๆเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นแหละ อะไรก็ว่าไป ซึ่งมันได้คะแนนหมดเลยนะ จากโครงงานพวกนี้ แล้วซึ่งระดับภาค ยิ่งระดับสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค ระดับประเทศ หรือระดับนานาชาติเนี่ย ยิ่งระดับนานาชาตินี่โอ้โห ฟันธงติดแน่นอนนะคะ ก็ ส่วนอันเนี้ยระดับภาคของเราได้แค่เหรียญทองแดงเอง แต่ได้แค่นี้มันก็ถือว่า เราได้ทำแบบ เหมือนประมาณว่าอย่างน้อยเราก็มีผลงานแล้วเนาะ ก็ใส่ไป ระดับภายนอกโรงเรียนก็มาใส่ได้นะคะ อันนี้ของเราไปแข่งที่บางมดมาแล้วได้รับรางวัลเป็นประกาศนียบัตรมาสำหรับคนที่แบบคะแนนถึงในตามที่เกณฑ์เขากำหนดผลงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นพวกโครงงานเหมือนกันนะคะ อยู่ในกลุ่มวิศวะกับหุ่นยนต์เหมือนกัน ต่อมาอันนี้เนี่ยแข่งภายในโรงเรียนเฉยๆเราไม่ได้รางวัลด้วยอันดับที่3ก็คือ แต่มันเป็นแบบโครงงานแบบประดิษฐ์อะเกี่ยวกับสาขาฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยเป็นอยู่ในภายในโรงเรียน ซึ่งก็ ถือว่าเรียกคะแนนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คะแนนเยอะเท่ากับ2อันบนที่ เอาไปแข่งเป็นระดับภาคระดับภายนอกโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ต่อมาด้านกิจกรรมค่ายทางวิชาการ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเนาะของมจพเนี่ยเขากำหนดให้ปีนี้เป็น ใส่ค่ายที่เกี่ยวกับวิศวะหรือวิทยาศาสตร์เนี่ยมาจำนวน2ค่าย แล้วก็ค่ายที่เกี่ยวกับการ จิตอาสาบำรุงพื้นที่ช่วยเหลืออะไรเงี้ยอีก1ค่าย อันเนี้ยของอย่างของเราอ่ะมีค่ายที่เกี่ยวกับ วิศวะ อิเล็กทรอนิกส์1ค่าย แล้วก็วิศวะโยธาเลยอีก1ค่าย ซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาวงเล็บบอกไว้ว่า ถ้าเป็นค่ายทางวิศวะโยธาเนี่ยจะได้บวกประมาณ 20 คะแนนวิศวะโยธาบวก 20 คะแนน ส่วนถ้าเป็นค่ายเกี่ยวกับวิศวะเฉยๆเนี่ยที่ไม่ใช่วิศวะโยธาเนี่ยจะบวก 15 คะแนน ซึ่ง อาจารย์ก็บอกมาอีกว่าถ้าเป็นค่ายของทางมจพเองเลยเนี่ยเขาจะบวกอัพไปจาก 20 คะแนนขึ้นไปอีก แบบบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ซึ่งบังเอิญว่าของเราเนี่ยได้ไปเข้าค่ายที่โยธาพระนครเหนือพอดีก็เลย คิดว่านะน่าจะได้บวกคะแนนเข้าไปเยอะ ขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ ก็ อยากให้ทุกคนติดตามข่าวสารจากทางมหาลัยด้วยนะ เรื่องค่ายอะไรแบบเนี้ย คือมันช่วยได้จริงๆนะ ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะอะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปค่ายพวกเนี้ย แบบไปค่ายวิศวะอะไรเยอะๆอะ คือมันเป็นตัวช่วยได้ดีเลยแหละ อ่ะแล้วก็อันนี้ activity ประเภทพวกนี้คือฟรีสไตล์แล้วเราอยากใส่อะไรเราแบบทำกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนมั่งเราใส่ไปให้หมดเลยอ่ะอย่างของเราก็มีแบบ บำเพ็ญประโยชน์ผู้ป่วยจิตอาสาแบบตามโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย คือแสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนแบบเป็นคนดีอะไรแบบเนี้ยแบบสามารถเรียนในมหาลัยเขาได้นะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็นี่ทำเป็นคณะสี ในโรงเรียนก็มี แล้วก็อันนี้อยากแนะนำมาก มันเป็นผลงานชิ้นที่ ไม่ได้เอาไปแข่งแต่ คิดว่าอาจารย์เขาน่าจะบวกคะแนนเข้าไปให้ด้วย ก็คือผลงานที่ เกี่ยวกับสาขาวิชาที่เราจะเข้า เช่นของเราอยากเข้าโยธาใช่ไหม มันมีสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้างที่ เกี่ยวข้องกับโยธาบ้าง อ่ะอย่างที่พี่ทำอ่ะ อย่างที่เราทำอ่ะ ก็คือ ประดิษฐ์กระถางต้นไม้คอนกรีตจากคอนกรีตก็คือเราอ่ะ ไปซื้อแบบพวกคอนกรีต พวกหิน พวกทราย พวก เอาน้ำอะไรเนี่ยมาผสมแบบตามสัดส่วนที่เราได้แบบได้ความรู้มาจากค่ายที่เราไปมา เออ แล้วเราลองมาผสมเอาเองเว้ย แล้วก็แบบไปซื้อแม่พิมพ์มาไป เออ นั่นแหละ ไปซื้อแม่พิมพ์มาแล้วก็แบบ พอผสมเสร็จใช่ป่ะก็แบบว่าเทคอนกรีตใส่ไปลงในแม่พิมพ์อะแล้วก็รอให้มันแห้งอะ เออ นั่นแหละ ก็คือมันเป็นผลงานแบบเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านโยธาแล้วอะเออ ซึ่งถ้าสมมุติใครอยากจะเข้าแบบ สาขาอะไรเดีย อ่ะเช่นสาขาไฟฟ้าก็ได้ หรืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ คือมันก็ควรที่จะแบบ ต่อไฟฟ้าแบบต่อวงจรไฟฟ้าแบบเบื้องต้นได้ใช่ปะล่ะ เออเนี่ย เราต่อวงจรไฟฟ้าอะไรแบบได้อะก็แบบใส่ไปเลยเว้ย เออ อันนี้ก็ช่วยเรียกคะแนนได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ ก็ไม่มีอะไรละ ส่วนอันนี้เกียรติบัตร certificate นะคะ ก็ ของปีนี้เนี่ยมจพกำหนดให้ เป็นผลงานเนี่ยผลงานเด่นๆ เลือกมา 3 ผลงาน ซึ่ง ก็มีระดับภาคที่ได้บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็ภายนอกโรงเรียนของบางมด แล้วก็มีภายในโรงเรียนด้วยนะ ก็คือแข่งทักษะความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ อะไรเงี้ย ที่เกี่ยวข้องกับแบบการแข่งขันทางด้านฟิสิกส์คณิตศาสตร์อะไรเงี้ย ใส่ไว้ได้หมดเลยนะ เพราะว่า มันเป็นทักษะที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในคณะวิศวะ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ แล้วก็ อีก 3 อันที่เหลือเป็น ด้านกิจกรรมค่ายทางวิชาการ ก็คือเขากำหนดให้ ใส่ ค่ายที่เกี่ยวข้องกับทางวิศวะหรือทางวิทย์เนี่ยมา 2 ค่าย แล้วก็ค่ายเกี่ยวกับจิตอาสามา 1 ค่าย ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็ เลือกเอาค่ายที่แบบสำคัญสำคัญมาใส่อะถึงแม้เราจะไปเยอะแค่ไหนอะแต่เรา เลือกเราต้องเลือกแล้วแหละที่มันสำคัญจริงๆอะเออ โอเค แล้วก็ปิดท้ายด้วยปกกับ <laughs> คำคมแบบ คำคมจี๊ดๆโอเคก็ นี่นะคะก็รีวิว เล่ม portfolio รีวิวผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ในลำดับต่อมานะคะก็จะมารีวิวการสอบสัมภาษณ์ของ วิศวโยธามจพ.กันค่ะ คือที่อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่นะคะว่าปีนี้ คือช่วงที่กำลังจะสอบสัมภาษณ์เนี่ยประมาณ ปลายเดือนธันวา ใช่ประมาณปลายเดือนธันวานะคะตอนปี 2563 ใช่ค่ะก็คือช่วงนั้นนั่นแหละค่ะคือเป็นช่วง ที่จะต้องสอบสัมภาษณ์ของมจพ.และทีนี้บังเอิญโควิดก็ได้กลับมาระบาดอีกครั้ง เราจึงไม่ได้ไป สอบสัมภาษณ์ที่ม.นะคะก็เลยต้องสอบสัมภาษณ์เป็นออนไลน์แทนและในสาขาโยธา เขาไม่ได้ให้สอบสัมภาษณ์ออนไลน์แบบคุยกับอาจารย์โดยตรงอ่ะเขาให้อัดคลิปส่งไปเว้ย ซึ่ง รายละเอียดของการสอบสัมภาษณ์อ่ะเขาก็ ส่งมาให้เราเว้ยว่า ในวิดีโออ่ะต้องพูดอะไรบ้างก็เรียงมาตั้งแต่แบบแนะนำประวัติส่วนตัว ความสามารถพิเศษผลงานที่เคยไปแข่งขันอะไรพวกนี้ไอ้ที่แบบอยู่ในพอร์ตอ่ะ เอามาพูดใหม่หมดเลยในคลิปวิดีโอที่เราอัด แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มมาคือสิ่งก่อสร้างที่เราประทับใจเว้ยซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่คนเลยเนาะว่าจะเลือกแบบใส่เป็นอะไรอาจจะเป็นพวกอาคารสะพานหรืออะไรแบบเนี้ยแต่คือ <coughs> สำหรับเราอะเราเลือกเป็นถนนไปเว้ยสิ่งก่อสร้างที่ประทับใจก็คือมันมีถนน สายหนึ่งในโลกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนที่ปลอดภัยมากที่สุดในโลกชื่อว่าถนนออโตบานที่ประเทศเยอรมนีก็ อยากให้ทุกคนได้ลองไปหาอ่านกันนะว่า ถนนสายเนี้ยมันพิเศษยังไงมันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงถึงได้แบบได้รับการยกย่องว่าเป็นถนนที่ปลอดภัยมากที่สุดในโลก ค่ะ ค่ะก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะคะก็ทักมาได้เลยนะคะใน IG พี่เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ลิงก์เอาไว้IG เรา IG พี่ใช้สรรพนามมั่วไปหมดแล้ว <laughs> โอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบก็กดถูกใจด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะอยากให้ทำคลิปแนะนำอะไรแนะนำที่ไหนเกี่ยวกับการเรียนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะก็หรือจะถามอะไรก็ได้ถามมาเหอะหรือถามอะไรมาใน IG ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ค่ะก็อย่างที่บอกก็ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย